ที่นี่สวนสัตว์ขอนแก่น เคยมีตำนานถูกเล่าขานมาอย่างช้านาน ว่าเคยอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยสัตว์ป่าที่มีอยู่จำนวนมาก สิ่งเหล่านี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของสวนสัตว์ขอนแก่น สวนสัตว์ขอนแก่น สังกัดองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในดินแดนถิ่นอีสานตอนบน ได้สำรวจพื้นที่บนภูเขาสวนกวาง ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเขาสวนกวาง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น เพื่อเป็นการคืนผืนป่าให้กับธรรมชาติ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสัตว์ป่าอย่างยั่งยืน ตามแนวความคิดคนกับป่า การวิจัยการเพาะขยายพันธุ์สัตว์ป่าที่หายาก เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นอกจากนี้ยังเปิดเป็นพื้นที่ด้านทัศนศึกษาการเรียนรู้ธรรมชาติ สัตว์ป่าด้วยตนเอง สอนให้เรียนรู้ธรรมชาติ สวนสัตว์ขอนแก่น สวนสัตว์แห่งการวิจัย และสถานที่ท่องเที่ยวระดับมาตรฐานสากล สวนสัตว์ขอนแก่น ห่างจากตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นมาอำเภอเขาสวนกวางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร และห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุดรธานี มาอำเภอเขาสวนกวางประมาณ เจ็ดสิบแปด กิโลเมตร โดยสามารถเดินทางมาด้วยระบบขนส่งมวลชน ทั้งรถโดยสารประจำทาง รถไฟ และรถยนต์ส่วนตัว สวนสัตว์ขอนแก่นเปิดให้บริการทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ เปิดจำหน่ายบัตรตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา โดยเรามีรถกอล์ฟ รถออโต้แทรมบริการ และการเดินเที่ยวชมตามเส้นทางธรรมชาติ สวนสัตว์ขอนแก่น ตอบรับทั้งในด้านการเรียนรู้ การศึกษาวิจัย และการเที่ยวชมพักผ่อนหย่อนใจไปกับสัตว์ป่านานาชนิด อาทิเช่น ส่วนจัดแสดงฟลามิงโก ส่วนจัดแสดงลิเมอร์ ส่วนจัดแสดงหมีหมา หมีควาย ส่วนจัดแสดงกรงนกใหญ่ ส่วนจัดแสดงคาปิบาร่า ส่วนจัดแสดงอาณาจักรลิงใหญ่ ส่วนจัดแสดงนากเล็กเล็บสั้น ส่วนจัดแสดงแรด ส่วนจัดแสดงชะนีมือขาว ส่วนจัดแสดงเสือ สิงโต ส่วนจัดแสดงฮิปโปโปเตมัส ส่วนจัดแสดงเมียแคท ส่วนจัดแสดงสัตว์ออสเตรเลีย ส่วนจัดแสดงดงอีแร้ง ส่วนจัดแสดงทุ่งแสนกวาง นอกจากนี้ยังมีการแสดงโชว์ความสามารถสัตว์หลากหลายชนิด อาทิเช่น เสือโคร่ง เสือโคร่งขาว สิงโตแอฟริกา สิงโตขาว และเพลิดเพลินไปกับการป้อนอาหารกวางนับร้อยตัว ที่ถือเป็นไฮไลท์ของสวนสัตว์ขอนแก่น สนุกสนานกับการโชว์ความสามารถของแมวน้ำแสนรู้สุดน่ารัก โดยเปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถรับชมได้ทุกวัน เพลิดเพลินไปกับกิจกรรมที่สร้างความผ่อนคลายให้กับนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัย ณ สวนน้ำทะเลบนภูเขาสวนสัตว์ขอนแก่น แหล่งนันทนาการที่พร้อมจะสร้างความสนุกสนานให้กับนักท่องเที่ยวด้วยเครื่องเล่นสไลเดอร์ ทั้งแบบรางตรงและแบบรางคดเคี้ยว เครื่องเล่นเพลย์กราวด์ รวมไปถึงความปลอดภัยในการเล่นน้ำ ทั้งสระเด็กและสระผู้ใหญ่ นอกจากนี้ สวนสัตว์ขอนแก่น ยังสามารถชมวิวมุมสูงที่สวยงามได้บนสะพานสกายวอล์ก พร้อมทั้งชมสัตว์จากแอฟริกา อาทิ ยีราฟ ม้าลาย นกกระจอกเทศ ที่ให้ความใกล้ชิด สัมผัสได้ถึงความงดงามของป่าและธรรมชาติ รวมถึงการบริการด้านการศึกษาให้กับนักเรียนในโรงเรียนทุกเขตพื้นที่ ด้วยโครงการนำนักเรียนเข้าเรียนรู้ภายในสวนสัตว์ การเปิดให้บริการค่ายลูกเสือเนตรนารี และการเติมเต็มความสุขด้วยบริการที่พักอาศัยแบบบ้านตอไม้ บ้านขอนไม้ พร้อมทั้งรองรับการประชุมสัมมนา ด้วยอาคารบริการที่กว้างขวาง ครบครันอย่างสมบูรณ์แบบ